อยู่นี่ 4,000
อยู่นี่ 4,000 ต้นแล้วบ่
แม่น ไร่หนึ่ง
โอ้ อ๋อ ไร่หนึ่งที่เฮ็ดได้ๆ
ไร่กว่า
ไร่กว่าๆ นี่ได้ประมาณ 4,000 ต้น
แม่น ถ้าปลูกห่างก็วาง 3,000
ช่วงนี้ราคาเป็นไง เป็นตาปลูกบ่ปีหน้า
เป็นตาปลูก โอ้ย ปีหน้าปลูกหลาย
เออ
มีแต่คนจองเม็ดพันธุ์ไว้ล่ะ
กระสอบถุงหนึ่ง 12 โล ราคาส่งหลายปานใดร้อยเท่าใด
แม่น
พันเท่าใด
ปีใหม่ปีนี้ 1,500
1,500
1,500 อ๋อ คูณเอา 12 กิโล
12 โล คันเก็บมื้อ 10 โลได้ 15,000 โอ้ 10 ถุง
<laughs> 10 ถุงก็ 15,000
โอ้ย คักอีหลี โอ้ย
ช่วงนี้กำลังลังเร่งออก
สีทองครับ เบิ่งหน่วยมันนะ
เร่งออกส่งเถ้าแก่อยู่นี่
สุดยอด สุดยอด ไปชมกันครับ
ขายใส่ปีใหม่ ปีนี้พิเศษสุด
ๆ สุดยอด
20 ปีบ่เคยพ้อราคานี้
บ่ 20 กว่าปี
ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ราคานี่ บักพริกนี่
ราคาแบบสูงขึ้นนะ
แม่น สูงขนาด
มันงาม เบิ่งแน่พุทธสวนเนี่ยครับ
สูงสุดเคยได้ก็แค่ 1,200 สูงสุดเคยได้แต่ละปีเนี่ย 1,200
ครับ ครับ ครับ
ปีนี้ 1,500 สุดยอด 1,500 1,600 แล้วแต่เถ้าแก่แต่ละสวนให้ก็เฮ็ดง่ายอยู่ เฮ็ดง่าย
ก็เก็บไปจังซี่เรื่อยๆ ติ
บัดห่านั่นได้จักเดือนหนึ่งเฮาก็ไถแล้วก็โกยดินเข้าใส่ในนี่มันนี่
ใหญ่ปานใด โดนปานใดจังกะว่ามันติดแล้วเฮาจังใส่
ประมาณเดือน 2 เดือนเฮาก็โกยดินเข้านี่ไถ เอารถไถมาไถแล้วเฮาก็โกยดินเข้า ถมเหง้ามันเปิดพยาง
ปุ๋ยปุ๋ยใส่สูตรใดปุ๋ย
เริ่มต้นเฮาก็ใส่สูตร 15 15 15
สูตรเสมอ ใส่สูตรเสมอลงไป
แม่น
สูตรเสมอ
พอเริ่มติดดอกเฮาก็ใส่ 13 13 21
ยี่ใส่สูตรใดก็ได้ บริษัทใดก็ได้
แม่น บริษัทใดก็ได้
แล้วแต่คนมัก
แล้วแต่เงินในกระเป๋า
<laughs> คันบักดีนะก็เอาแพงๆ ก็ถูก
เอ้ย แพงคัก คันบักแพงก็คักหั้นแหล้ว
เออ คันแพงติ เพราะว่าเฮา
คันแพง
เบิ่งพื้นที่ มันก็งาม บักพริกครับ เบิ่งหุ่น บ่เดี๋ยวบ่ได้เห็นกันแล้วมันท่วมหัว
เดี๋ยวบ่เห็นพุ้น คนงานหลายอยู่ทางพุ้นน่ะ
สวนนี้ปลูกแต่จักมื้อได้โดน ช่วงเดียวกันบ่
เพิ่นสิปลูกหลังอยู่ หลัง 12 สิงหาอยู่นี่ เพิ่นปลูกไว้ปลายเดือน
ถ้าผู้ใดจะปลูกก็ต้องสิงหาเตรียมการเนาะ
แม่น เตรียมการ
สิงหาเลย เตรียมการ เตรียมพื้นที่
เตรียมเมล็ดพันธุ์ เตรียมเพาะต้นกล้าไว้เลย
เตรียมพื้นที่ว่าเฮาสิปลูกจังได๋
เฮากะเลย เฮาสิลงเดือนใด เฮาก็เตรียมเลยเมล็ดพันธุ์น่ะ